สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาปลูกต้นนี้เขาบอกว่าเป็นสะเดาหอมนะคะ ก็ไม่รู้ว่า คือต้นอะไรแน่นะคะ เพราะว่าไปค้นข้อมูลของสะเดาหอมนะคะ แล้วก็ไปดูคลิปของ คุณสุริยาช้างเผือกนะคะ ก็ไม่เคยมีประวัติ ชื่อว่าสะเดาหอมนะคะ นอกจากมีชื่อว่าสะเดามัน แล้วก็มีสะเดาดำนะคะที่ เป็นผลงานที่เขาทำขึ้นมาใหม่นะคะ วันนี้ก็จะมาปลูกกันนะคะ ปลูกไว้ในสวนคุณตานะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็ต้นสมุยหรือต้นมุยนะคะ เป็นพืชกินยอดนะคะ แล้วก็จะมี อ้อยมาริชาร์ดนะคะ ที่ส่งมาให้สองต้นสองท่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะปลูกไว้ในสวนคุณตาเหมือนกันนะคะ ก็จะได้ดูแลทั่วถึงนะคะ ถ้าไปปลูกไว้คนละที่ เวลาหน้าแล้งมาเราจะดูแลไม่ทั่วถึงนะคะ เดี๋ยวเราไปขุดกันค่ะ ถ้าสะเดาหอมต้นนี้เป็นไม้ใหญ่นะคะ ก็เดี๋ยวจะ ต้องหาที่ปลูกนะคะ ที่มาตรฐานนะคะ เดี๋ยว ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ มัวเมาส์มอยเพลินนะคะ โห ดูเฮียเขาปลูกมาแน่นเดี๋ยว นี่ค่ะ ลำต้นเขาเป็นแบบนี้นะคะ มองมองดูก็เหมือนคล้ายๆกับ ที่เขาเรียกสะเดาเทียมเหมือนกันนะคะ แต่ใบเขาออกลื่นๆ ใบใบมีรสจืดนะคะ ไม่มีขมนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าคือต้นอะไรแน่นะคะ ถ้าใครเคยผ่านตา รู้จักสะเดาหอมก็บอกบ้านไร่วังพยอบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นมุ้ยต้นสมุยนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปดูข้อมูลนะคะ ก็เดี๋ยวปลูกไว้ก่อนนะคะ ไว้ให้เขาแตกยอดแล้วจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะปลูกลงดินเลยนะคะ จะไม่มีการชำนะคะ เพราะช่วงนี้ ฝนตกทุกวันนะคะ นี่ก็มามืดอีกแล้วนะคะ มีการห่อรากด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ เป็นการปักกิ่ง ปักกิ่ง ปักกิ่งปักชำนะคะ ตัดกิ่งปักชำนะคะ โอ้ รากเขาแห้งๆ จะปลูกเป็นไหมเนี่ย จะปลูกเป็นไหมคะ หรือว่าจะชำไว้ก่อนดี อันนี้ต้น แต่คิดว่าคงจะเป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะคะ อันนี้น่าจะเป็นต้นถอนมาหรือเปล่าแต่อันนี้เป็นไม้ตัดกิ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเอาต้นเล็กนี้ไปชำใส่ถุงดำไว้ก่อนนะคะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวจะปลูกลงดินเลยนะคะทดลองดูนะคะ เดี๋ยวเราก็ ดินเขารู้สึกดินจะหลวมๆจากแก้วนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ลงปลูกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องหาไม้มาปักนะคะ เพื่อมาร์กไว้ก่อนว่าตรงนี้นะคะเป็นต้น สะเดาหอม ของ เฮียป๋องโต๊ะจีนนะคะ ไว้เวลาเขาโตมา เผื่อเฮียป๋องผ่านมาอีกจะได้มาแวะดูนะคะว่า สะเดาหอมของเฮียป๋องนี้ จริงๆแล้วคือต้นอะไรกันแน่นะคะเพราะว่าค้นข้อมูลดูแล้วนะคะ ไม่มีประวัตินะคะ มีแต่สะเดาช้าง สะเดาเทียมทะเบาบ้านนะคะสะเดาทวายก็คือสะเดามันนะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะหนึ่งต้น นี่คือต้นสะเดาหอมของเฮียป๋องนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกอ้อยกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวจะปลูก อ้อยมาริชาร์ดนะคะของเฮียป๋องนะคะ ก็จะใช้ฝังแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นการฝังนอนแบบนี้นะคะเมื่อหน่อเขาแตกมาสองฝั่งแบบนี้นะคะเขาก็จะขึ้นลำมานะคะ อันนี้ปลูกในสวนคุณตานะคะ เพราะว่าเขามีท่อนน้อยนะคะก็เลย เอามาปลูกไว้เพื่อจะการดูแลง่ายนะคะ ถ้าไปปลูกไว้ในสวนป่าก็เดี๋ยว กระต่ายกินหมดอีกนะคะของคุณน้อย ช่องน้อยทำสวนนะคะไปปลูกไว้ตอนนี้เหลืออยู่ต้นเดียวนะคะ จะตัดมาก็ยังเล็กอยู่นะคะไม่ค่อยโตนะคะ เพราะดินแถบทั้งสวนป่าดินนั้นไม่ค่อยไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะขนาดปลูกอ้อยเข้าโรงงานยังไม่ค่อยงามนะคะ อันนี้ก็ เป็นหน่อกล้วยนะคะขอโทษค่ะเป็น อ้อยพันธุ์มาริชาของเฮียป๋องนะคะ ก็เดี๋ยว ต้อง ปักทำตำหนิไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวลืม ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นมุ้ยหรือต้นสมุยนะคะ ใบคล้ายๆกับ ใบมะเกลือจังเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ จะปลูกสองต้นนี้นะคะ เพราะเห็นเขามีรากอ่อยๆออกมาแล้วนะคะ ก็คงจะปักชำไม่ยากนะคะ ตรงนี้อยู่ในร่มนะคะ ถ้าช่วงบ่าย จริงๆถึงจะ มีแดดส่องนะคะ ก็จะส่งได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ ก็จะรับกับทิวไม้นะคะ ก็จะได้แสงแดด ประมาณวันหนึ่งก็ประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นไม้ แดดหรือว่าไม้อยู่ชอบอยู่ในร่มนะคะ ตอนนี้ไม้ ในสวนคุณตาก็เริ่มเต็มนะคะ เริ่มหาที่หม่องลงที่เรียกว่าลงถี่ไปก็จะไม่ได้ คุณภาพอีกนะคะ นี่ค่ะ ฝนก็คงจะตกอีกเยอะนะคะ ก็ตรงนี้ก็ป้ารางพยอมก็เอาแบ็กเมจิกมาลงนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ ตอนเอามาครั้งแรกเลยก็ ดำหมดนะคะ พอมาอยู่ตรงนี้แดดส่องไม่ถึงทั้งวันนะคะ เริ่มออกมีสีเขียวนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นต้นสีแยกนะคะ ก็จะมีตะกแตนนะคะนี่ค่ะ ตะกแตนใบไม้นะคะ ส่วนอันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกตะกแตนอะไรนะ แต่ที่บ้านไร่ของพยอมจะเรียกว่าตะกแตนผีนะคะ ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ทั้ง สะเดาหอม อ้อยมาริชาร์ดแล้วก็ ต้นสมุยหรือต้นมุยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจบ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ